สวัสดีทุกคน ฉันบิลลี่ ใช่แล้วชื่อเหมือนบิลลี่ไอลิสแต่ก็ไม่ได้ดังอะไรหรอก <laughs> ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังที่สองของฉัน โรงพยาบาล ถ้าอยากรู้ว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ ช่วยกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะ ด้วยความที่ฉันโตในแคนาดา ฉันมักจะตะลึงกับความสวยงามของที่นี่ เว้นแต่ว่าอากาศของที่นี่มักจะหนาวจัดและก็มีหิมะตกตลอดเลยอะแต่พ่อกับแม่ชอบเดินทางกันมาก ฉะนั้นถึงแม้ว่าฉันจะยังอายุไม่ถึงสิบขวบ ฉันก็ได้เที่ยวมาแล้วตั้งห้าประเทศแน่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เราไปพิพิธภัณฑ์แมทที่นครนิวยอร์ก ฉันเกิดปวดท้องรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา ท้องของฉันแสบร้อนแล้วก็เดินแทบไม่ได้ แม่คะ พ่อคะ หนูเจ็บท้อง พ่อแม่รีบพาฉันส่งโรงพยาบาล และตลอดทั้งวันทั้งสองก็พยายามปลอบฉัน เพราะว่าฉันกลัวมาก
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะลูก ไม่ต้องกังวลนะ พวกเราอยู่นี่
ลูกคงจะเจ็บมากแน่เลย ดูสิ เหงื่อท่วมหมดแล้ว โถลูกน้อยของพ่อ
หลังจากนั้นภาพก็ตัดไป ตอนที่ฉันฟื้น ฉันเห็นพ่อแม่คุยกับหมออยู่ และสิ่งที่หมอพูดออกมานั้น ฉันไม่อยากจะได้ยินเลย หมอวินิจฉัยว่าฉันเป็นโรคโครนในวันเกิดครบอายุ สิบสี่ ปี
โรคโครนคือโรคที่ลำไส้มีอาการอักเสบครับทำให้เกิดอาการปวดท้องรุนแรง และในบางครั้งอาจจะต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วย
พ่อและแม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันรู้สึกดีขึ้น แต่ฉันกลับโกรธทุกอย่างไปหมด ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ว่าพ่อแม่มีปัญหาเรื่องเงินและเครียดมาก แต่ฉันก็อดรู้สึกไม่ได้ ฉันเริ่มเหวี่ยงใส่พี่ๆพยาบาล แม้แต่พ่อแม่ฉันก็ไม่เว้น มีอยู่วันหนึ่งฉันโกรธถึงขั้นที่โยนถ้วยคัสตาร์ดไปที่ประตูตามหลังนางพยาบาลไป ทำเอาเละเทะไปหมดเลย เฮ้ย น่าขยะแขยง ใครจะกินของพวกนี้ลงกัน
บิลลี่ ลูกไม่ควรทำแบบนี้เลย พวกเขาพยายามช่วยลูก
หนูไม่ต้องการให้ใครมาช่วยทั้งนั้น ไม่มีใครเข้าใจหนูเลยว่ามันเจ็บแค่ไหน หรือหนูต้องรู้สึกยังไงที่ต้องอยู่แต่ในห้องเนี้ย คงจะน้อยไปถ้าจะบอกว่าพ่อกับแม่ตกใจมากกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของฉัน ฉันเกลียดทุกอย่างในชีวิต ฉันห่างเหินกับเพื่อนทุกคน และติดแงกอยู่ที่โรงพยาบาลกับอาหารจืดๆ และที่แย่ที่สุดคืออาการของฉันแย่ลง พอฉันอายุได้สิบห้าปี ฉันก็ต้องใช้ทวารเทียมชั่วคราว มันค่อนข้างน่าขยะแขยงแล้วก็ <sighs> ไม่ต้องรู้รายละเอียดหรอกเนาะ เอาเป็นว่าฉันมีคำถามอยากจะถามหมอเพียบเลย มันจะเหม็นไหมคะ ปลอดภัยหรือเปล่า มันจะไม่ทำให้ติดเชื้อใช่ไหมคะ
ลูกจ๊ะ ให้โอกาสหมอได้ตอบหน่อยสิ
เพราะการผ่าตัดฉันเลยต้องอยู่ในโรงพยาบาลสักระยะเพื่อดูอาการ และอาการของฉันก็รุนแรงมากขึ้น และในตอนแรกฉันเกลียดที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาล มีอยู่วันหนึ่งฉันเดินออกจากห้องของฉันเพราะว่านอนไม่หลับ และในตอนนั้นฉันก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ ฉันเดินไปตามเสียงร้องนั้นและพบว่านั่นเป็นเสียงของแม่และพ่อกำลังปลอบแม่อยู่
ฉันไม่รู้จะช่วยลูกยังไง ลูกไม่มีความสุขเลยที่อยู่ที่นี่ ไหนจะค่ารักษาที่มีแต่จะเพิ่มขึ้น เราจะทำยังไงกันดี
เราต้องมีความสุขเข้าไว้ต่อหน้าลูก ลูกต้องหงุดหงิดบ้างอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีความสุขเข้าไว้ ลูกก็อาจจะมีความหวังขึ้นมาก็ได้
นี่ฉันทำตัวแย่มากเลยสินะ พ่อแม่กำลังลำบากแท้ๆ แต่ฉันกลับไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าพวกเขาพยายามจะทำให้ฉันมีความสุข ให้รู้สึกว่าชีวิตปกติเหมือนกับเด็กวัยรุ่นคนอื่นๆ ตอนนั้นเองฉันก็ตัดสินใจจะตอบแทนพ่อแม่ และทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น แต่ทางเดียวที่ฉันจะทำได้ในตอนนี้คือการมีความสุข ถึงแม้ว่าจะไม่มีความสุขจริงๆก็ตาม เพราะอย่างนั้นเพื่อที่จะให้พ่อแม่รู้สึกดีขึ้น ฉันยอมกัดฟันและทำตัวยิ้มแย้มเข้าไว้ ฉันอ่านจากที่ไหนสักที่นี่แหละว่าการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยทำให้หายไวขึ้น และฉันก็ทำอย่างนั้น ฉันตกแต่งห้องด้วยรูปของเพื่อนๆและครอบครัว ที่ที่เราไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็อีกเยอะแยะมากมาย
บิลลี่ ฉันชอบที่เธอแต่งห้องมากเลย สวยมากเลยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันก็ต้องหยุดชะงักเพราะว่าเสียงผู้ชายคนหนึ่งโวยวายกับพยาบาลที่กำลังเดินผ่านห้องฉันไปและปาดน้ำตา พี่พยาบาลบอกฉันว่ามีคนไข้ชายมาใหม่ เขาโกรธตลอดเวลาเลย ฉันเข้าใจความรู้สึกเขาดี และตระหนักว่าก่อนหน้านี้ฉันก็ทำตัวแย่แค่ไหนเหมือนกัน ฉันรู้วิธีที่จะช่วยจัดการกับอารมณ์ของเขา ฉันอยากทำอะไรสักอย่างให้เขายิ้ม แต่เขาไม่ยอมออกมาจากห้องเลยนี่สิ เขาเอาแต่ตะคอกทุกคนที่คุยด้วย และฉันก็ทนมามากพอแล้ววันหนึ่งในระหว่างที่พยาบาลพาเขาไปตรวจร่างกาย ฉันก็ได้เลิกสักทีหนึ่ง ฉันรีบวิ่งไปที่ห้องของเขาเพื่อที่จะเตรียมการเซอร์ไพรส์ ฉันตกแต่งให้เหมือนกับห้องของตัวเองเป๊ะๆ อาจจะดีกว่านั้นด้วยซ้ำ เพราะว่ากว่าฉันจะทำเสร็จ ห้องนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับไม้ยูนิคอร์นที่แต่งเองกับมือเลย เอาจริงนะ ถ้าถึงตอนที่เจ้าตัวมาเห็นห้องแล้วแล้วก็สีหน้าของเขาคงจะน่าดูชะมัดเลยล่ะ
โอ้ เฮ้ยนี่เธอทำอะไรลงไป
ตายล่ะฉันต้องรีบหนีเขาแล้ว แต่ที่หลอนกว่านั้นคือ เขาก็วิ่งตามฉันมาเหมือนกันเขาหยุดล่าฉันตอนที่ฉันหยุดหนี
อย่าหนีนะเว้ย
แล้วก็เริ่มโวยใส่ฉัน และบอกว่าเขาหงุดหงิดแค่ไหน แต่ว่านายต้องยอมรับนะ นี่เป็นเรื่องที่สนุกที่สุดในรอบหลายวันเชียวนะว่าไหม
น่ารำคาญชะมัด ห้ามเข้ามาห้องฉันอีก ฉันเกลียดโรงพยาบาล
เสียมารยาทชะมัดตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่จุนจ้านอะไรกับเขาอีก ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเขาชื่อสตีล <laughs> ชื่อตลกชะมัดแต่ดูท่าทางเขาจะหน้างอเป็นปลาทูง่ายๆไม่สมชื่อเลยอ่ะเขาเองก็ไม่มายุ่งกับฉัน และทุกครั้งที่เขาเห็นฉัน เขาจะจ้องฉันเขม็งและเดินไปคนละทาง มีอยู่วันหนึ่งพยาบาลเข้ามาตรวจอาการของฉัน พี่พยาบาลบอกว่าเธอสงสารสตีล ไปสงสารเขาทำไมก็นิสัยแย่ขนาดนั้น
โธ่บิลลี่ ใครบ้างแหละจะไม่สงสาร อาทิตย์ที่แล้วเป็นวันเกิดเขา เขาตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้เจอเพื่อนๆ แต่กลับไม่มีใครมาเลยทั้งๆที่รับปากกันไว้แล้ว เดี๋ยวจะพ่อแม่ที่ต้องทำงานอีก น่าสงสารจัง
โถเอ้ย แล้วฉันก็ต้องมานั่งสงสารเขาอีกคนนึง พ่อแม่ฉันช่วยจัดการเรื่องเค้ก ฉันไม่อยากเข้าห้องเขาหลังจากที่เขาห้ามฉันเอาไว้ ฉันเลยขอให้พี่พยาบาลช่วยเอากระดาษโน้ตพร้อมกับเค้กไปให้ สุขสันต์วันเกิดนะไอ้งี่เง่าจากเด็กป่วยห้องถัดไป ห้านาทีต่อมาฉันเห็นเงาของใครคนหนึ่งใต้ประตูห้อง เดินเที่ยวไปเที่ยวมาตรงทางเดิน และฉันก็ได้ยินเสียงเคาะประตู
ไงไอเด็กป่วย เธอทำยังไงเวลาที่นอนไม่หลับเหรอ
ว้าวต้องเดินวนไปวนมาตั้งหกรอบเพื่อมาถามฉันแค่นี้นะ ก็แค่มองดูดาวแล้วมั้ง เขาเอาแต่กรอกตาใส่ฉัน ฉันเดินสวนเขาและลากเขาไปที่มุมที่ฉันชอบ เราลงไปที่สนามหญ้านั่งมานั่งและดูดาวด้วยกัน
ฉันขอโทษนะ ฉันก็แค่เกลียดการที่ต้องพลาดทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมฉันต้องป่วยด้วย ทำไมฉันถึงมีชีวิตปกติแบบเด็กวัยเดียวกันทั่วไปไม่ได้ ไม่ยุติธรรมเลย
ตอนแรกฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ฉันก็ตระหนักได้ว่าพ่อแม่ทำอะไรบ้างเพื่อฉัน <sighs> สิ่งที่ฉันจะบอกก็คือนายอย่าเอาแต่สนใจในสิ่งที่นายไม่มีเลย ดูสิ นายได้เจอคนที่วิเศษอย่างฉันนี่ไง <laughs> จะมีอะไรที่ดีไปมากกว่านี้อีกล่ะ
เธอยังคิดบวกได้ยังไง เธอทำยังไงให้ตัวเองไม่ฟุ้งซ่านกับสิ่งที่เป็นอยู่ กับความเจ็บปวด
ถ้านายรอที่จะมีความสุขหลังจากที่ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว นายจะเสียเวลาทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นฉันเลยตั้งเป้าหมายกับตัวเองเป็นภารกิจนะ
ภารกิจอะไร
ฉันไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ
ถ้างั้นไม่ต้องบอกฉันก็ได้นะ
ไม่ ไม่เป็นไร ฉันเองก็ต้องการแรงจูงใจเหมือนกันเนี่ยลองฟังดูนะ ฉันจะตั้งมูลนิธิที่เอาไว้ช่วยเหลือพ่อแม่ที่มีลูกป่วย พวกเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษา
ว้าว น่าทึ่งมากเลยนะนั่นน่ะ ฉันช่วยเธอได้นะ แล้วก็อยากเข้าร่วมด้วย ถ้ามันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว
เอาสิ ใครจะช่วยฉันก็ยินดีหมดแหละ ไม่นานนะ พวกเราก็ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น แล้วก็ช่วยกันวางแผนและคิดไอเดียสำหรับมูลนิธิ พวกเราต่างใช้เวลาวันทั้งวันด้วยกันในห้องของกันและกัน และเรายังแนะนำให้พ่อแม่รู้จักกันด้วย มันรู้สึกดีมากเลยล่ะที่มีคนไว้ไล่เลี่ยกันให้คุยด้วย คนที่เข้าใจดีว่ามันเป็นยังไงที่ต้องอยู่กับความเจ็บป่วย เย็นวันหนึ่งหลังจากผ่าตัดทวารเทียมสองสามอาทิตย์ สตีลก็มาหาฉัน
ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันไหม
นายอยากไปไหนล่ะ ฉันเดินตามสตีลออกไป และเขาก็พยุงฉันด้วยการจับมือและพยุงเอว หน้าของฉันแดงก่ำเหมือนก้นลิงเลยแหละ หัวใจของฉันเต้นตุบๆจนแทบทะลุออกมา นี่น่ะเหรอความรู้สึกของการแอบชอบ เขาพาฉันไปที่โรงอาหาร และฉันก็ได้แต่ยืนอึ้ง เมื่อเขาจัดดินเนอร์ใต้แสงเทียนเอาไว้ให้เรา ว้าว สตีล ไม่นึกมาก่อนนะว่านายจะมีมุมนี้ด้วย <laughs> มีอะไรเหรอ
เธอเอาแต่ทำงานเพื่อช่วยคนอื่น เธอน่ะควรจะได้อะไรเพื่อตัวเองบ้าง
ขอบคุณนะ มันสวยมากๆเลยล่ะ เขาพาฉันไปที่โต๊ะที่ได้จัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อาหารยังกลุ่นอยู่เลยล่ะ สตีลลากเก้าอี้มาให้ฉันได้นั่งก่อนด้วย สุภาพบุรุษชะมัด
รู้ไหม ตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะป่วย ฉันก็ไม่ได้นิสัยดีอะไรหรอก ฉันนิสัยแย่ ขี้โมโห และไม่เคยเห็นค่าใคร แล้วฉันก็ได้เจอเธอ ฉันไม่รู้มาก่อนว่าจะมีคนที่ยังสนุกได้และคิดบวกทั้งที่ไม่มีอะไรเป็นไปตามที่หวัง ถึงฉันจะเกลียดโรงพยาบาลแต่ฉันก็ดีใจที่ได้อยู่ที่นี่
นี่มันน่ารักมากเลย แต่แล้วเขาก็โน้มหน้าเข้ามาจะจูบฉัน ฉันวางมือทับอกเขา สตีล เรายังจูบกันไม่ได้นะ นายอาจจะป่วยได้ สีหน้าของเขาทำให้ฉันปวดใจ ฉันเลยกุมมือของเขาเอาไว้แทน และเขาก็ยิ้มให้กับฉัน ในวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มที่บานที่สุดเลย เมื่อวานฉันเหมือนฝันเป็นจริง อย่างกับเทพนิยายเลยล่ะ ตอนนั้นเองคุณหมอและพ่อแม่ก็เดินเข้ามาในห้อง
ลูกจ๊ะ ลูกรู้หรือยังจ๊ะ ในที่สุดลูกก็จะได้กลับบ้านสักที
อะไรนะคะ
ตอนนี้ลูกอาการดีขึ้นแล้ว เหลือแค่กลับมาตรวจร่างกายอีก สองสาม เดือน แต่นอกจากนั้นลูกก็ปกติดี ลูกออกจากโรงพยาบาลได้วันนี้เลยนะ เป็นไงดีใจไหม
ดีค่ะ มันดีมากเลย ระหว่างที่พ่อกับแม่จัดการเอกสารที่เหลืออยู่นั้น ฉันก็เดินไปที่ห้องของสตีล ทันทีที่เห็นฉันเขาก็กอดฉันแน่นสุดๆ สตีล ฉันมีเรื่องมาบอก ฉันจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้นะ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงฉันก็จะไปแล้ว
ถือว่าข่าวดีนี่บิลลี่ ทำไมเธอไม่ดีใจเลย
เพราะว่าพอฉันไปแล้ว ฉันก็จะมาเยี่ยมนายไม่ได้แล้วนะฉันต้องย้ายกลับไปที่แคนาดา
อ๋อ ไม่มีวิธีที่เธอจะมาเยี่ยมได้เลยเหรอ
ไม่น่าจะมีนะ แต่ว่าฉันจะลองดู แต่ว่าสตีล นายจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ถ้าฉันต้องไปแบบนี้
เฮ้ย นี่ ไม่ เธอไม่ต้องถามฉันหรอก ฉันไม่เป็นไร ฉันแค่ดีใจที่เธอจะได้ออกจากโรงพยาบาลนี้สักที ด้วยร่างกายที่แข็งแรง และฉันสัญญากับเธอ ฉันจะไม่กลับไปเป็นไอเด็กงี่เง่าขี้หงุดหงิด ฉัน <laughs> จะตั้งใจทำให้ทุกช่วงเวลามีค่า เหมือนที่เธอทำ
ฉันใช้เวลาที่เหลือที่นั่นกับสตีลจนพ่อแม่มารับ แล้วสัญญากันว่าจะติดต่อกัน ช่วงสองสามเดือนแรก ฉันนึกว่าเกือบทุกคนที่เห็นคือสตีล ฉันมองไปทางไหนก็เห็นแต่เขาเต็มไปหมด เหมือนกับว่าฉันโดนกามเทพสาดด้วยถังที่เต็มไปด้วยชื่อของสตีลเต็มไปหมด แต่ฉันก็ต้องปล่อยผ่านไปเพราะทำอะไรไม่ได้เลย เวลาผ่านไปชีวิตก็มีเรื่องมากมายและท้ายที่สุดเราก็ไม่ได้ติดต่อกัน ฉันยุ่งมากกับการเรียนให้จบม.ปลาย การสอบเข้ามหาลัย และดูแลมูลนิธิ ฉันยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะจัดตั้งมูลนิธิให้ได้ หลังจากการจัดการแข่งขันแสดงความสามารถและอื่นๆ เพื่อรณรงค์หาเงินและสร้างความเข้าใจ ฉันก็ได้รับความสนใจมาบ้าง และไปไปมาๆก็ได้เข้าพบกับผู้บริหารสูงสุดขององค์กรใหญ่โต เขาเสนออยากช่วยฉันและองค์กรของฉัน แต่ฉันก็ต้องตกใจไม่ได้พูดคุยกัน
งั้นจากเงินทั้งหมดที่เธอได้รับบริจาคและหามาได้ ทางเราจะได้ส่วนแบ่งร้อยละสี่สิบ ส่วนเธอตัดสินใจได้เลยว่าจะหักเก็บไว้เท่าไหร่ ที่เหลือก็มอบให้กับครอบครัวไป
ประทานโทษนะคะ แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าเราควรจะเก็บเงินบริจาคส่วนใหญ่เอาไว้แทนที่จะเอามาให้ครอบครัวที่ต้องการอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิ
ฉันไม่เห็นด้วย นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของมูลนิธิฉันค่ะ
เธอยังเป็นแค่เด็ก ใครๆก็ทำกันแบบนี้ ฉันไม่มีอะไรจะเสียถ้าเธอจะปฏิเสธข้อเสนอ มีแต่เธอที่ต้องดิ้นรน
ฉันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟตอนที่เดินออกมา ฉันบ่นเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ฉันฟังเป็นวันเลย และฉันก็ต้องลงมือจัดการเองแล้วล่ะ ฉันตั้งใจเรียนเป็นปีๆที่มหาลัยตั้งใจและฝึกงาน และแล้วในวัย ยี่สิบสอง ปี ฉันได้เปิดมูลนิธิเป็นของตัวเอง และก็เป็นที่รู้จักกันในระดับสากล ฉันเป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงสุดที่เด็กที่สุดในโลก แล้วก็ได้ขึ้นปกนิตยสารเพียบเลย เอาจริงๆนะ นี่มันสนุกมากๆเลยล่ะ และฉันก็รู้สึกดีสุดๆ มันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงที่ฉันต้องการ แต่การได้ช่วยเหลือคนอื่นต่างหาก มีผู้คนมากมายแวะเวียนมาบริจาคและช่วยเหลือ มีอยู่วันหนึ่งเลขาของฉันเรียบวิ่งมาเพื่อแจ้งฉันว่าเราได้รับเงินบริจาคก้อนใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ยอดบริจาคนั้นมากถึงหนึ่งแสนเหรียญเลย
เจ้าตัวอยู่ที่นี่แล้ว และเขาก็อยากร่วมงานกับเราด้วยค่ะ น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะ ฉันขอเชิญเขาเข้ามาได้ไหม
โอ้โห ตั้งหนึ่งแสนเลยเหรอ ได้สิให้เข้ามาเลย ฉันก็อยากเจอหน้าเทวดาตัวเป็นๆเหมือนกันเนี่ย
ฉันเป็นเทวดาแล้วเหรอนึกว่าเป็นไอ้งี่เง่าซะอีก
เขาคือสติล ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย หกปีผ่านไปแล้ว เขาก็ยังยืนอยู่ตรงหน้าฉัน
ตอนนี้ฉันสุขภาพแข็งแรงดีแล้วล่ะนะ เรามาต่อที่ค้างกันเอาไว้ได้หรือยัง ให้ฉันพาเธอไปที่ไหนสักที่ ที่ไม่เสิร์ฟอาหารคนป่วยดีไหม
ฉันดีใจมากเลยสติล และฉันก็รู้จักร้านกาแฟอร่อยๆด้วย เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลย ทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีเกินกว่าที่ฉันจะคิดและฝัน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่ามันนานมาแล้ว ฉันตัดสินใจว่าถ้าเรามัวแต่รอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นถึงจะมีความสุข เราก็จะเสียเวลาทั้งชีวิตเพื่อรอมัน